สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของ อักษรเบรลล์รหัสคณิตศาสตร์นะคะ เป็นเรื่องของสัญลักษณ์มุมค่ะของมุมนะคะ สัญลักษณ์มุมก็คือ หนึ่ง สอง สี่ หก แล้วก็ติดกันเลยนะคะ สอง สี่ หก หรือเราจะจำให้เป็นคำที่ตรงกับภาษาไทยนะคะ อักษรที่ตรงกับตัวภาษาไทยก็คือ for fun แล้วก็สระอึก็คือฟึ บางทีมุมคุณเนก็คุยกันว่าเออย่อฟึอ่าไม่ใช่ย่อนะคะ ลืมไป เป็นไม่ใช่อักษรเบรลล์ภาษาไทยระดับสองนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเขาคือฟึอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จำให้สนุกสนานไปให้ได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเขียนมุม เอ บี ซี อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขียน หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สี่ หก ติดกันนะคะ ที่เราจะคุยจะชอบพูดว่าฟึเนี่ยค่ะ แล้วก็เว้นวรรค A นะคะ A ตัวใหญ่ B ตัวใหญ่ แล้วก็ C ตัวใหญ่นะคะ หรือว่าถ้ามุมหนึ่งเราก็เขียน หนึ่ง สอง สี่ หก ติดกัน สอง สี่ หก นะคะ แล้วก็เว้นวรรคเครื่องหมายนำเลขเลขหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ในเบรลอักษรเบรลจะเขียนอย่างนี้นะคะ หรือมุมสอง มุมสาม ก็อันนี้เหมือนกันเลยนะคะ ใช้สัญลักษณ์มุมก็คือ หนึ่ง สอง สี่ หก แล้วก็ สอง สี่ หก หรือจำคำง่ายๆว่าฟึนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ อันนี้เป็นที่เราจำที่ตรงกับเบลนะคะ ไม่ได้ไปไม่ใช่ทั่วไปนะคะ เดี๋ยวน้องไปเข้าใจผิดไม่ใช่นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ